สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นสำหรับเครื่องพิมพ์หรือเครื่องมัลติฟังก์ชันเทคโนโลยีเลเซอร์ เมื่อหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงข้อความ Drum Error หรือคำว่า Drum กันนะคะ ข้อความ Drum Error หรือ Drum สาเหตุเกิดจาก Drum หรือที่เรียกว่าแม่แบบสร้างภาพ มีฝุ่นผงหรือสิ่งสกปรกติดค้างอยู่ภายในค่ะ คุณสามารถทำความสะอาด Drum ง่ายๆ ด้วยวิธีดังนี้นะคะ ให้คุณทำการปิดสวิตช์ตัวเครื่องนะคะ จากนั้นให้ทำการเปิดฝาด้านหน้าตัวเครื่อง และดึงชุดประกอบหมึกและดรัมออกมาจากตัวเครื่อง ให้สังเกตที่ดรัมนะคะ จะมีสลักสีเขียว หรือบางรุ่นจะเป็นสลักสีม่วงค่ะ ให้ทำการเลื่อนสลักนี้จากซ้ายสุดไปขวาสุดเบาๆสี่ครั้ง โดยการเลื่อนไปและกลับนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากเลื่อนสลักครบสี่ครั้งแล้ว ให้ตรวจสอบว่าคุณได้เลื่อนสลักสีเขียวหรือสีม่วงนี้ กลับมายังตำแหน่งเดิมจนลงล็อกหรือไม่ค่ะ ซึ่งถ้าคุณเลื่อนสลักลงล็อก คุณจะได้ยินเสียงคลิก และสังเกตได้ว่าสลักที่ลงล็อกนั้น จะตรงกับบริเวณที่มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมพอดีเลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นการทำความสะอาดดรัม หรือที่เรียกว่าแม่แบบสร้างภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นคุณสามารถนำชุดประกอบหมึกและดรัมใส่กลับเข้าไปในเครื่อง พร้อมปิดฝาหน้าเครื่องและทำการเปิดสวิตช์ตัวเครื่องได้เลยค่ะ สังเกตที่หน้าจอ แอล ซี ดี ของเครื่องอีกครั้งนะคะ ว่าหลังจากทำความสะอาดดรัมไปแล้วนั้น หน้าจอ แอล ซี ดี ยังคงแสดงข้อความว่า Drum Error หรือ Drum อีกหรือไม่ค่ะ ถ้ายังคงพบข้อความเดิมอยู่ ให้คุณทำการตรวจสอบอายุของดรัมว่าหมดอายุการใช้งานแล้วหรือยังนะคะ โดยวิธีการตรวจสอบทำได้ดังนี้เลยค่ะ ให้กดปุ่มเมนูที่ตัวเครื่อง Brother นะคะ และทำการกดปุ่มลูกศรลง เพื่อเลื่อนให้เจอคำว่า Machine Info แล้วกดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นกดปุ่มลูกศรลง เพื่อเลื่อนให้เจอคำว่า Drum Life แล้วกดปุ่มโอเคค่ะ สำหรับบางรุ่น คุณอาจจะต้องกดปุ่มลูกศรเพื่อเลื่อนลงไปให้เจอคำว่า Part Life ก่อนนะคะ แล้วกดปุ่มโอเคค่ะ แล้วจึงทำการกดปุ่มลูกศรลง เพื่อเลื่อนให้เจอคำว่า Drum Life แล้วกดปุ่มโอเคค่ะ ซึ่งหน้าจอ แอล ซี ดี จะแสดงข้อความ Remaining และตามด้วยตัวเลขอายุของดรัมที่เหลืออยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าหน้าจอแสดงข้อความ Remaining ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอายุดรัมเหลืออยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่หากหน้าจอแสดงข้อความ Remaining ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จะหมายถึงดรัมหรือแม่แบบสร้างภาพหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ Brother แนะนำให้ทำการซื้อดรัมหรือที่เรียกว่าแม่แบบสร้างภาพตัวใหม่ เพื่อทำการเปลี่ยนใหม่ได้เลยค่ะ ในกรณีที่คุณตรวจสอบอายุ Drum คงเหลือ แล้วพบว่า Drum ยังไม่หมดอายุการใช้งาน และคุณได้ทำความสะอาดตัว Drum หรือแม่แบบสร้างภาพ ตามวิธีที่แนะนำในข้างต้นแล้ว และยังคงพบว่าหน้าจอแสดงข้อความว่า Drum Error หรือ Drum อยู่ แนะนำให้คุณนำเครื่องเข้าศูนย์บริการ Brother หรือศูนย์บริการแต่งตั้งที่ใกล้พื้นที่ค่ะ ซึ่งคุณสามารถตรวจสอบรายชื่อศูนย์บริการได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท บราเดอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ